สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Mhor Phom นะครับผม ซึ่งแอปพลิเคชัน Mhor Phom ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยฮะ และนี่คือหน้าต่างแรกของเรานะครับ ซึ่งโปรแกรมของเรานะครับ จะมีฟังก์ชันทั้งหมดสามฟังก์ชันนะครับ ก็คือ ผมจะอธิบายเกี่ยวทีละฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ เมื่อเรากดหนึ่งนะครับ โปรแกรมจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดนะครับผม อันแรกนะครับก็คือกรอกชื่อจริงนะ อันที่สองนะครับก็คือนามสกุลนะครับผม และอันที่สามนะครับก็คือบัตรประชาชนนะครับ ผมจะเฟกขึ้นมานะครับผม ส่วนอันที่สี่ครับเขาจะถามอายุของเรานะครับ ซึ่งผมจะเฟกไปนะครับ อันที่ห้านะครับก็คือกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ ส่วนอันที่หกนะครับเขาจะถามว่าเราอยู่จังหวัดไหนนะครับ ซึ่งผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับเราก็กด Enter ไปเลยครับ แล้วโปรแกรมจะบอกว่าเราสมัคร Account เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โปรแกรมจะถามอีกครั้งนะครับว่า ถ้าเรากดเก้าเนี่ย เราจะกลับไปหน้าเมนูหลักครับ ส่วนถ้าเรากดศูนย์นะครับ เราจะออกจากโปรแกรมทันทีครับ และผมจะกดเก้านั้นเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันที่สองของเราเลยนะครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับก็คือโปรแกรมเนี่ย จะโชว์ list ทั้งหมดให้ดูนะครับว่ามีใครบ้างครับที่มาสมัคร Account กับเรานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ข้างล่างก็จะถามว่ากดเก้าเพื่อไปหน้าเมนูหลัก หรือกดศูนย์เพื่อออกจากโปรแกรมครับ แล้วก็ไปหน้าเมนูหลักต่อนะครับ ส่วนฟังก์ชันสุดท้ายนะครับคือ ฟังก์ชันที่ว่าเขาจะบอกว่ามีใครบ้างนะครับที่สามารถฉีดวัคซีนได้ฮะที่จะได้ฉีดวัคซีนครับ นี่คือหน้าต่าง ที่บอกว่ามีใครบ้างครับที่จะได้ฉีดวัคซีนนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ กดเก้าเพื่อไปหน้าเมนูหลักและกดศูนย์เพื่อออกจากโปรแกรมครับ ส่วนเมื่อเรากดศูนย์นะครับ โปรแกรมจะออกจะออกจากโปรแกรมนะครับผม และนี่คือระบบการทำงานของแอปพลิเคชันของผมนะครับ ขอบคุณครับ